หน้าหย่อนลงไปลักษณะแบบนี้เลย จะมีความสนใจในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิว อยากจะมีผลลัพธ์ดูเป็นธรรมชาติสมวัยลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ crazy แล้วก็ชอบตัว Sculptra กันมาก บิวให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ๆ เลยค่ะ เรื่องความรู้สึกของลูกค้าหลังที่ทำไปค่ะ อายุ 40 ขึ้นไป อยากจะแก้ปัญหาให้ได้ คุณหมอเนี่ยจะไม่ยอมฉีดให้นะคะ จนกว่าจะได้ประเมินผิวหน้าวิเคราะห์โครงสร้างผิวหน้าให้ลูกค้าก่อนค่ะ ลูกค้าเข้ามาอัปเดตผลลัพธ์นะคะ ให้ฟังกันค่ะ ว่าผลลัพธ์ในการฉีด Sculptra เขาประทับใจมากๆ หน้าเขาฟูขึ้นมากค่ะ ณ ปัจจุบันมีตัวยากระตุ้นคอลลาเจนมาใหม่ๆ เยอะมากๆเลยค่ะ แต่ที่ Luxrisa นะคะ ตัว Sculptra ก็ยังช่วยตอบโจทย์ลูกค้าในวัย 40 สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 80 ปี ตัว Sculptra เนี่ยมันช่วยกระตุ้นสร้างคอลลาเจนจากใต้ชั้นผิวหนังของลูกค้าโดยตรงนะคะ เป็นการเอาคอลลาเจนจากร่างกายตัวเองนะคะ สร้างขึ้นมาใหม่ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านชอบตัว Sculptra กันมากค่ะ ลูกค้าในวัย 40 นะคะ เท่าที่บิวสังเกตเห็นเนี่ย เขาจะอยากมีผิวหน้าที่เป็นธรรมชาติ ไม่อยากแก่เกินวัย ตัว Sculptra เนี่ยจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าอายุวัยประมาณ 40 ขึ้นไปมาก ๆ เลยค่ะ 80% ปัญหาของเขาเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของความหย่อนคล้อย ที่เขามีความกังวล และก็อยากจะแก้ปัญหาให้ได้ เพราะว่ามันไม่มีตัวไหนนะคะที่จะสามารถช่วยในเรื่องของความหย่อนคล้อยได้เลยค่ะ ผู้หญิงบางท่านก็พยายามแต่งหน้าหรือว่าใช้สกินแคร์ก็ยังไม่เห็นผลนะคะ เพราะว่าการแต่งหน้านะคะ หรือว่าการใช้สกินแคร์มันไม่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของความหย่อนคล้อยได้ อยากที่จะกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเขาเนี่ย เพราะว่ามันจะดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูปลอดภัยนะคะ ความหย่อนคล้อยที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ มันหย่อนลงมาแต่งหน้าขนาดไหนรองพื้นขนาดไหน ใช้คอนซีลเลอร์หรือว่าเครื่องสำอางดีๆ ขนาดไหนเนี่ยหน้าหย่อนลงไปลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ การหย่อนคล้อยของผิวหน้าเนี่ยมันแก้ได้ยากนะคะ แก้ยากมากๆ ลูกค้าผู้หญิงวัย 40 บวกเนี่ยก็เลยเลือกที่จะใช้บริการตัว Sculptra ค่ะ วัย 40 ขึ้นไปค่ะ เป็นผู้หญิงและก็ผู้ชายด้วยเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะ ลูกค้ากลุ่มนี้วัย 40 จะเริ่มมีปัญหาเรื่องของความหย่อนคล้อยอันดับแรกเลยที่เขากังวลนะคะ เพราะว่าการแต่งหน้าใช้เครื่องสำอางดีๆ มันก็ไม่ช่วยทำให้ความหย่อนคล้อยนะคะ เดี๋ยวบิวทำเปรียบเทียบให้ดูที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ มันไม่สามารถช่วยได้นะคะ ไม่สามารถช่วยทำให้หน้าดูไม่หย่อนไม่คล้อยได้ ถ้าเป็นฝ้ายังเอาคอนซีลเลอร์ปกปิดได้ เป็นสิวก็เอาคอนซีลเลอร์ปิดได้ จนช่วงหลังๆนะคะ จะมีตัวยากระตุ้นคอลลาเจนค่ะ ตัวใหม่เกิดขึ้นมามากมายเลย ทางเรานะคะก็เลยให้ทีมแพทย์และก็ทีมพนักงานทุกคนค่ะ มีการอบรมนะคะ แล้วก็ train เพื่อให้เข้าใจในเรื่องของตัวยาแต่ละตัวตอบโจทย์นะคะ ให้กับลูกค้าได้ตรงจุดด้วยค่ะทำให้นะคะพนักงานน้องๆที่ร้านทุกคนค่ะ ก็จะรู้ข้อมูลและ ตอบโจทย์นะคะ ลูกค้าทุกคนให้ตรงกับปัญหาค่ะ ว่าจริงๆแล้วตัวกระตุ้นคอลลาเจนค่ะ มีหลายตัวก็จริงค่ะ แต่คุณสมบัติแตกต่างกันออกไป ผลลัพธ์ทำให้เราและทีมแพทย์มั่นใจค่ะว่า เราจะเน้นในเรื่องของปัญหาลูกค้าเป็นหลัก แก้ปัญหาให้ตรงจุด และก็เลือกตัวยาที่เหมาะสมกับลูกค้าให้มากที่สุดค่ะลูกค้าที่เข้ามารับบริการตัว Sculptra ที่ Luxrisa นะคะ สามารถเปิดกล่องได้เอง สแกนบาร์โค้ดข้างกล่องได้เองค่ะ และหลังจากที่ลูกค้าฉีดไปนะคะ คุณหมอจะสอนเทคนิคการนวดให้ พนักงานเรานะคะ ก็จะมีการส่งรูป before after ให้ลูกค้าด้วยค่ะ และก็ยังมอบเอกสารการดูแลตัวเอง หรือเอกสารข้อมูลโบชัวนะคะ เกี่ยวกับ Sculptra ตัวอื่นๆ ให้ลูกค้ากลับบ้านไปอ่านหลังจากที่ฉีดด้วยค่ะ ลูกค้าสบายใจนะคะ ทางเราก็สบายใจเช่นกันค่ะ จนมาวันหนึ่งนะคะ เริ่มมีตัวกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยเยอะขึ้นมากๆ มีการแข่งขันกันเรื่องของราคา แข่งขันกันเรื่องของคุณสมบัติ ทางเรานะคะ Luxrisa แล้วก็ทีมงานเนี่ยก็พากัน train แล้วก็อบรมนะคะ เพื่อที่จะแยกให้ออกว่ายี่ห้อไหนและตัวไหนนะคะ ผลลัพธ์แตกต่างกันยังไงบ้าง ตอบโจทย์นะคะ ให้กับลูกค้าได้ตรงจุดด้วยค่ะ ว่าจริงๆแล้วนะคะ ตัวกระตุ้นสร้างคอลลาเจนค่ะ มีหลายยี่ห้อ แต่ผลลัพธ์แตกต่างกันออกไปนะคะ ถามว่าเคยไหมนะคะ กรณีที่ลูกค้าเดินเข้ามาที่คลินิก และต้องการฉีด Sculptra และคุณหมอของเราเนี่ยไม่ฉีดให้ เพราะว่ามันไม่ตรงกับปัญหาของลูกค้า เคยนะคะ บ่อยมากๆเลยค่ะที่ร้านของเราค่ะ เพราะว่าตัว Sculptra เนี่ยมีชื่อเสียงและก็โด่งดังมานานมากๆแล้วนะคะ ลูกค้าหลายๆท่านอยากฉีดค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะ จุดเด่นของคุณหมอนะคะ ที่คลินิกของ Luxrisa นะคะ ก็คือคุณหมอเนี่ยจะไม่ยอมฉีดให้นะคะ จนกว่าจะได้ประเมินผิวหน้าวิเคราะห์โครงสร้างผิวหน้าให้ลูกค้าก่อนค่ะ และก็หลังจากนั้นค่ะ คุณหมอก็จะแนะนำนะคะ ตัวยาที่เหมาะสมให้กับลูกค้าค่ะ จนมีอยู่วันหนึ่งนะคะ ลูกค้าเดินเข้ามาที่ร้านค่ะ ขอฉีดยาตัวนี้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวใหม่ตัวดังนะคะ ถามว่าคุณหมอที่ Luxrisa ฉีดให้ไหมคะ ไม่แน่นอนค่ะ คุณหมอบอกว่าให้ลูกค้าไปคลีนซิ่งหน้าล้างหน้าก่อนนะคะ แล้วก็มาให้คุณหมอดูผิวหน้าดูโครงหน้ากันก่อนค่ะ ว่าเหมาะสมกับยาตัวนี้หรือไม่นะคะ พอหลังจากที่ประเมินผิวหน้าโดยคุณหมอแล้วค่ะ คุณหมอได้แจ้งลูกค้าท่านนี้ไปนะคะว่ามันไม่เหมาะสมนะคะสำหรับตัวยาที่ลูกค้าอยากฉีด คุณหมอแนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นตัว Sculptra นะคะ ที่เหมาะสมกว่าเพราะผิวหน้าของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างมีความเหลวนะคะ แล้วก็หย่อนคล้อยจากด้านในจับดูเนี่ยคือรู้สึกว่าไม่มีความแน่นของคอลลาเจนเลยนะคะ คุณหมอเนี่ยมีการดึงบริเวณแก้มเนี่ยลูกค้าให้ดูนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนค่ะ ว่าปัญหาที่ลูกค้าเป็นที่ผิวหน้านะคะ กับตัวยาที่ลูกค้าอยากฉีดค่ะ มันอาจจะไม่ได้ตอบสนองกัน 100% นะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณหมอนะคะก็เลยแนะนำเป็นตัว Sculptra ค่ะ อีกมุมหนึ่งของบิวนะคะ ถ้าวันนั้นเนี่ยเราทำตามใจลูกค้า ยอมให้ลูกค้าฉีดตัวที่ลูกค้าอยากจะฉีดแต่ถ้าเกิดลูกค้าฉีดไปแล้วลูกค้าไม่เห็นผล ลูกค้าเองเนี่ยจะรู้สึกยังไง บิวให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ เรื่องความรู้สึกของลูกค้าหลังที่ทำไปค่ะ บิวเลยอธิบายด้วยเหตุและผลนะคะ และก็จากประสบการณ์ของบิวค่ะที่ทำงานด้านนี้มา และดูแลลูกค้ากลุ่มนี้มาค่ะ ลูกค้าก็เชื่อใจเราตัดสินใจฉีดเลยค่ะ แต่ว่าเริ่มต้นฉีดที่ 2 ขวดก่อน จริงๆแล้วลูกค้าท่านนี้คุณหมอแนะนำให้ฉีดตัว Sculptra ทั้งหมด 5 ขวดค่ะ แต่แกก็ลองฉีดดูก่อนนะคะ 2 ขวด และก็บอกบิวว่าถ้าฉีดแล้วเนี่ยเดี๋ยว 7 วันเนี่ยจะเอามาให้ดูซิว่าผิวหน้าเป็นยังไงค่ะ วันนี้ขนาด 5 วันยังเห็นผลขนาดนี้นะคะ ถ้า 1 เดือนเนี่ยจะเห็นผลมากขึ้นกว่านี้อีกค่ะ ผลลัพธ์ของลูกค้าท่านนี้นะคะทำให้เราและทีมแพทย์มั่นใจค่ะว่าเราจะเน้นในเรื่องของปัญหาลูกค้าเป็นหลัก แก้ปัญหาให้ตรงจุด และก็เลือกตัวยาที่เหมาะสมกับลูกค้าให้มากที่สุดค่ะ บิวเอาหน้าบิวเป็นหนูทดลองให้ลูกค้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจนะคะ และเข้ามาทดลองฉีด Sculptra กันค่ะ